ค่ะสำหรับเพลงเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ชื่อเพลง เพลงอะไรคะ เพลงนกแก้วใช่ไหมคะ เมื่อสักครู่เราร้องได้แล้วต่อไปเราก็จะมาทำท่าประกอบเพลงนกแก้วใช่หรือไม่ พร้อมแล้วไปกันเลย เตรียม 3 4 เริ่ม นกเอ๋ย จะบินไปและจะบินไปลับ บินไปบินไปบินไป จะโดนถูกจับขอเชิญเจ้ากลับ มาไวไวขอเชิญ อีกรอบหนึ่งจ้า เก่งมากเลยไป นกเอ๋ย แก้วจะบินไปและจะบินไปลับไป บินไปบินไปบินไป เดินไปจะโดนถูกจับขอเชิญเจ้า มาไวไวขอเชิญเจ้ากลับ มาไวไวพบกันในคลิปหน้าอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเก่งมากเลย